หม้อหุงข้าวไฟฟ้า SHARP รุ่น KSHD 18 ขนาด 1.8 ลิตร หม้อหุงข้าวที่ทั้งสวยงาม ทนทาน และใช้งานง่าย ตัวนี้เหมาะมากสำหรับครอบครัวขนาดเล็ก นักศึกษา หรือแม้แต่คนที่อยู่คนเดียวค่ะ ขนาดกระทัดรัดแต่ประสิทธิภาพไม่เล็กเลย หม้อหุงข้าว SHARP รุ่นนี้มีฟังก์ชันอุ่นข้าวอัตโนมัติ ที่ช่วยให้ข้าวนุ่มหอมเหมือนเพิ่งหุงใหม่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะทานเมื่อไหร่ก็อร่อยทุกมื้อ ดีไซน์ของหม้อหุงข้าวยังสวยงาม เข้ากับทุกห้องครัว นอกจากจะใช้งานได้ดีแล้วยังดูดีด้วยนะคะ ไม่เพียงแค่นั้นยังรับประกันนานถึง 3 ปี มั่นใจในคุณภาพได้เลย และที่สำคัญราคายังย่อมเยา เหมาะสำหรับคนที่มองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัว คุณภาพดีในราคาที่คุ้มค่า เรียกได้ว่าคุ้มค่าเกินราคา จะซื้อใช้เอง หรือจะซื้อเป็นของขวัญของชำร่วยก็ถูกใจแน่นอนค่ะ หากคุณกำลังมองหาหม้อหุงข้าวขนาดเล็กสำหรับการใช้งานที่บ้านหรือเป็นของขวัญให้คนพิเศษ หม้อหุงข้าว SHARP รุ่นนี้คือคำตอบ ไม่ว่าจะใช้เอง หรือให้ใครก็ถูกใจแน่นอนค่ะ สนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในคำอธิบายด้านล่างค่ะ